พายุโซนร้อนเฟิงเฉินในวันที่ 21 ตุลาคม 2568 เริ่มเคลื่อนตัวต่ำลง รัศมีของพายุเริ่มทำให้เกิดฝนตกบริเวณประเทศไทย ภาคกลาง ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้นั้นจะมีลมฝ่ายตะวันออกพัดสอบเข้ามา ฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบริเวณใดบ้างในวันนี้ 21 ตุลาคม ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตพายุโซนร้อนเฟิงเฉินในวันนี้ประมาณ 10 นาฬิกาจะมีศูนย์กลางของพายุความเร็วอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากนั้นพายุจะเคลื่อนตัวต่ำลงประมาณวันที่ 21 ตุลาคมช่วงประมาณ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปพายุจะเคลื่อนเรียบชายฝั่งประเทศเวียดนามส่วนวันที่ 22 ตุลาคมจะทำให้ความชื้นด้านหน้าของพายุพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือริมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลางได้แผ่ลงมาปกคลุมจนถึงภาคกลางพายุเคลื่อนตัวต่ำลงพร้อมกับเหนี่ยวนำเอาความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นลงมาด้วยจึงทำให้บริเวณพายุมีกำลังอ่อนลงทิศทางของพายุด้านหน้าจะมีลมพัดแรงและมีลมพัดทวนเข็มนาฬิกาเข้าปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์อาจมีฝนเกิดขึ้นช่วงประมาณวันที่ 22 จนถึง 24 ตุลาคมในช่วงที่พายุเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อพายุเหนี่ยวนำเอามวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของภาคเหนือจะมีอากาศแห้งจมตัวปริมาณฝนจะลดลงบริเวณภาคเหนือตั้งแต่วันที่ 21 ไปจนถึง 26 ตุลาคม วันที่ 27 ตุลาคมมวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมแต่พายุสลายตัวแล้วอาจมีแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นมีฝนฟ้าคะนองฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกส่วนภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดเข้าปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนจะเพิ่มขึ้นในระยะนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยบริเวณตอนบนของไทยคือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ภาคใต้ทั้งสองฝั่งยังคงมีฝนตกหนัก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนได้เล็กน้อย บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่ ช่วงเช้าจะมีอุณหภูมิลดลงได้อีก 1-2 องศาเซลเซียส เพราะมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุม พายุเฟิงเฉิน ถึงแม้ว่าจะนำความชื้นเข้ามาปกคลุม แต่พัดทวนเข็มนาฬิกาจะเหนี่ยวนำเอามวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมที่ประเทศไทยด้วย วันนี้จึงมีฝนที่ภาคเหนือ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากและกำแพงเพชร มีฝนเกิดขึ้นได้บางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในช่วงเช้ามีลมพัดแรง อุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส ไม่พบปริมาณฝนเกิดขึ้นในวันนี้ ในวันที่ 22 ไปจนถึง 24 ตุลาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นเพราะอยู่ด้านหน้าของพายุเฟิงเฉินค่ะ วันนี้อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่ ได้แก่กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30%ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-27 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ 21 ไปจนถึง 26 ตุลาคม บริเวณประเทศไทยตอนบนอาจมีฝนได้เล็กน้อย เนื่องจากเป็นด้านหน้าของพายุ แนวปะทะอากาศมักจะเกิดขึ้นด้านหน้าเทือกเขาทั้งภาคเหนือฝั่งตะวันตกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตก ระยะนี้ช่วงเช้าเริ่มมีมวลอากาศเย็น มีลมหนาวพัดลงมาปกคลุม อุณหภูมิจะลดลงได้อีก 1-3 องศาเซลเซียส พี่น้องภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลสุขภาพกันด้วย ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกยังมีฝนเล็กน้อย ภาคใต้ฝนยังคงตกหนัก60%ไปจนถึง 70% ของพื้นที่ อัปเดตความชื้นสะสมที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทย ส่วนใหญ่พื้นที่ใดเป็นสีน้ำเงินยังมีโอกาสเกิดฝนปรอย มีตกหนักสลับเบาตอนบนของไทยคือด้านหน้าเทือกเขาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย ขอนแก่น นครราชสีมา ชัยภูมิ มีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ในช่วงเช้าวันนี้ ส่วนช่วงกลางวันอากาศจะร้อนบางพื้นที่ พื้นที่ใดเป็นสีแดงบริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะสูงขึ้น โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางฝั่งตะวันออก ภาคเหนือฝั่งตะวันออก ความชื้นบริเวณภาคใต้ในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำยังมีความชื้นสะสมอยู่เกิน 90% ตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาส คาดว่าในวันนี้จะมีฝนตกหนักตกนานบริเวณภาคใต้ ส่วนมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงไอโซบาร์ที่ 1012 ถึง 1014 พาดผ่านอยู่ที่ประเทศไทยตอนบนและสปป.ลาว พื้นที่ใดเป็นสีน้ำตาลเข้มและไอโซบาร์สีชมพู เส้นสีชมพูตั้งแต่ 1022 เป็นต้นไป จะมีอากาศหนาวเย็น แต่หากเป็นสีเขียว คือไอโซบาร์ที่ 1012 1014 และ 1016 จะเป็นอากาศเย็นได้เท่านั้น สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 21 ไปจนถึง 24 ตุลาคม ยังมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมตอนบนอย่างต่อเนื่อง อากาศยังไม่หนาวจัด และยังมีอากาศเย็นได้เพียงเล็กน้อยในช่วงเช้า ส่วนช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนอบอ้าวได้บางแห่งค่ะ ส่วนกลุ่มเมฆฝนที่เกิดขึ้นช่วงประมาณ0นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้บางแห่งเท่านั้นค่ะในช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าบริเวณภาคกลางจะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกพัดเข้าปกคลุมจึงทำให้เกิดฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดกาญจนบุรีเริ่มตั้งแต่อำเภอไทรโยคบ่อพลอยห้วยกระเจาอำเภอพนมทวนอำเภอเมืองกาญจนบุรีท่าม่วงท่ามะกาและด่านมะขามเตี้ยโดยพื้นที่สีแดงจะมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าจังหวัดราชบุรี0นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ามีฝนตั้งแต่บ้านโป่งโพธารามอำเภอเมืองราชบุรีปากท่อเป็นฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางส่วนตกหนักจะอยู่ที่จอมบึงสวนผึ้งฝนจะตกหนักไปจนถึงอำเภอบ้านคาจังหวัดนครปฐมอำเภอเมืองดอนตูมบางเลนกำแพงแสนจะมีฝนตกหนักใกล้กับกาญจนบุรีสุพรรณบุรีจะมีฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อำเภออู่ทองสองพี่น้องบางประม้าอำเภอเมืองสุพรรณบุรีส่วนที่ด่านช้างหนองย่าไซดอนเจดีสามชุกศรีประจันจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ เช้าวันนี้0นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอ่างทองจะมีฝนตกหนักบางแห่งอำเภอเมืองอ่างทองวิเศษชัยชาญป่าโมกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาเสนาบางบานผักไห่ลาดบัวหลวงบางปะอินฝนจะตกหนักวังน้อยอุทัยฝนเล็กน้อยจนถึงนครหลวงท่าเรือ อ่างทองอำเภอเมืองอ่างทองป่าโมกจะมีฝนตกหนักส่วนที่ลพบุรีจะมีฝนเล็กน้อยที่ท่าวุ้งอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดชัยนาทมีฝนได้เพียงบางเบาที่อำเภอหันคา ปทุมธานีมีฝนปกคลุมทุกอำเภอซึ่งเป็นฝนเล็กน้อยส่วนสมุทรปราการมีฝนตกหนักในช่วง0นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าค่ะสมุทรสาครสมุทรสงครามมีฝนเล็กน้อยกรุงเทพมหานครนนทบุรีจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนได้เล็กน้อยในจังหวัดนครราชสีมาอำเภอวังน้ำเขียวสีคิ้วปากช่องฝนตกระยะเวลาสั้นๆและฝนตกในพื้นที่แคบๆสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมจนถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นมุกดาหาร พี่น้องบริเวณตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบนจะมีอากาศเย็นลงภาคเหนือตั้งแต่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ขึ้นไปจนถึงจังหวัดเชียงรายอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสซึ่งจะมีอุณหภูมิในเช้าวันนี้ประมาณ 22 ไปจนถึง 24 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช้าวันนี้จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 22 ถึง 24 องศาเซลเซียสเข้าสู่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นยังมีอากาศร้อนอบอ้าวบริเวณตอนบนของไทยอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31 ไปจนถึง 34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกพบกลุ่มฝนในจังหวัดฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยวอำเภอเมือง บางปะกง บ้านโพ บางคล้า ราชสาร แปลงยาว สนามชัยเขต จังหวัดชลบุรีมีฝนตกหนักใกล้กับแนวชายฝั่ง0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า บริเวณอำเภอพานทอง อำเภอเมืองชลบุรี บ้านบึง ศรีราชา สัตหีบ บางละมุง พัทยา จังหวัดชลบุรีจะมีฝนพื้นที่สีแดงใกล้กับแนวชายฝั่งตั้งแต่อำเภอเมืองมาจนถึงอำเภอสัตหีบ ส่วนระยองจะมีฝนตกเล็กน้อยใกล้กับแนวชายฝั่ง เริ่มตั้งแต่ปลวกแดงนิคมพัฒนา บ้านฉาง บ้านค่าย อำเภอเมือง อำเภอแกลง ภาคใต้มีกลุ่มฝนได้เล็กน้อยในจังหวัดนครศรีธรรมราชคืออำเภอขนอมและสิชล ส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนเล็กน้อยที่พุนพินอำเภอเมือง อำเภอบ้านนาเดิม ภาคใต้ตอนล่างมีเพียงเมฆครึ้มค่ะ อุณหภูมิบริเวณภาคใต้ ช่วงเช้าจะมีอากาศเย็น เนื่องจากมีความชื้นค่อนข้างมาก ประเทศไทยมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงค่ำคืน เพียงมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนเท่านั้นค่ะ ยังไม่ถึงกับหนาวเย็น อุณหภูมิอาจลดลงเล็กน้อย ติดตามปริมาณฝนสะสมในช่วงเช้าวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี บริเวณภาคกลางจะมีกลุ่มฝนมากที่สุดในช่วงเช้า ประมาณ 5 นาฬิกาจนถึงประมาณ 8 นาฬิกา จังหวัดสุพรรณบุรี ด่านช้าง หนองหญ้าไซ ศรีประจัน อำเภออู่ทอง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี สองพี่น้อง นครปฐม กำแพงแสน บางเลน กาญจนบุรี ไทรโยค พนมทวน บ่อพลอย อำเภอเมือง ท่าม่วง ห้วยกระเจา ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งสมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร มีฝนโปรยเกิดขึ้น ประมาณ 5 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า 13 นาฬิกาเป็นต้นไปบริเวณภาคกลางฝนจะเริ่มลดน้อยลง มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงเย็นจนถึงค่ำ บริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อย ภาคกลางจะมีฝนส่วนใหญ่ในช่วงเช้า ส่วนช่วงบ่ายจนถึงค่ำฝนแทบจะไม่ตกกันเลยทีเดียวค่ะ ภาคตะวันออกช่วงเช้ามีฝนได้เล็กน้อยตามแนวชายฝั่ง ได้แก่ชลบุรี พัทยาสัตหีบ ระยอง อำเภอบ้านฉาง บ้านค่าย อำเภอแกลง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี อำเภอนายายอาม ท่าใหม่ แหลมสิงห์ อำเภอขลุง อำเภอเมืองจันทบุรี เขาคิชกูฏ โป่งน้ำร้อน จังหวัดตราด อำเภอบ่อไร่ เขาสมิง เกาะช้างและเกาะกูด เป็นฝนบางเบา ในช่วงบ่ายของวันที่ 21 ตุลาคม บริเวณภาคตะวันออกฝนจะเริ่มลดน้อยลง ภาคใต้เช้าวันนี้ประมาณ 5 นาฬิกาจะมีฝนโปรยเกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบุรี อำเภอเมือง อำเภอชะอำ อำเภอท่ายาง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอหัวหิน ปราณบุรี กุยบุรี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ทับสแก ช่วงเช้าประมาณ 5 นาฬิกาไปจนถึง 7 นาฬิกาจะมีฝนโปรยเกิดขึ้นใกล้กับแนวชายฝั่งเข้าสู่ช่วงประมาณ 14 นาฬิกาฝนจะเริ่มตกหนักโดยมีฝนเล็กน้อยจากประจวบคีรีขันธ์คือทับสแกบางสะพานและบางสะพานน้อยส่วนชุมพรมีฝนเล็กน้อยที่ปะทิวท่าแซะอำเภอเมืองชุมพรสวีทุ่งตะโกส่วนที่หลังสวนละแมและพะโต๊ะจะมีฝนตกหนัก จังหวัดระนองจะมีฝนที่อำเภอละอุ่นอำเภอเมืองระนองสุขสำราญ จังหวัดพังงามีฝนตกหนักที่คุระบุรีตะกั่วป่าทับปุดส่วนอำเภออื่นๆฝนค่อนข้างน้อยเข้าสู่เวลาประมาณ 15 นาฬิกาฝนเริ่มตกหนักตั้งแต่จังหวัดชุมพรตั้งแต่อำเภอท่าแซะปะทิวหลังสวนอำเภอเมืองชุมพร และจังหวัดระนองมีฝนตกหนักมากในช่วง 16 นาฬิกาจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีฝนตั้งแต่ชัยยาวิภาวดีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอพนมเคียนซาพระแสงชัยบุรีเวียงสะส่วนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝั่งตะวันออกจะมีฝนที่กาญจนดิษฐ์เล็กน้อยค่ะ นครศรีธรรมราชวันนี้จะมีฝนตกตั้งแต่สิชนนพิตำพิปูนพรหมคีรีอำเภอเมืองท่าศาลาฉวางถ้ำพนรานาบอนทุ่งใหญ่ทุ่งสงลานสกาชะอวดหัวไซเชียนใหญ่เฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ฝนจะตกหนักในจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ช่วงเย็นประมาณ 16 นาฬิกาส่วนจังหวัดตรังจะมีฝนที่วังวิเศษรัศดาห้วยยอดอำเภอเมืองตรังส่วนที่นายงย่านตาขาวจะเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดกระบี่จะมีฝนตกหนักที่อำเภอเขาพนม ปลายพญาอ่าวลึกส่วนที่อำเภอเมืองกระบี่คลองท่อมลำทับเกาะลันตานั้นเป็นฝนโปรย จังหวัดสงขลาช่วงประมาณ 16 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะที่สทิงพระสิงหนครระโนดกระแสสินส่วนจังหวัดพัทลุงฝนตกหนักวันนี้ตั้งแต่อำเภอเมืองพัทลุงเขาชัยสนบางแก้วปากพยูนตะโหมดกงหลาป่าบอนฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่พัทลุงช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำของวันที่ 21 ตุลาคม ภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสพบกลุ่มฝนตกหนักคือในจังหวัดสงขลาฝั่งตะวันตกใกล้กับประเทศมาเลเซียสะเดานาทวีสะบ้าย้อยจะนะเทพาจังหวัดสตูลจะมีฝนเล็กน้อยค่ะปกคลุมตั้งแต่อำเภอเมืองสตูลควนโดนควนกาหลงท่าแพละงูและมะนังค่ะ ยะลาจะมีฝนได้เล็กน้อยตั้งแต่ยะหาอำเภอเมืองยะลารามันกรงปีนังกาบังบันนังสตาทานโตและเบตงค่ะ จังหวัดนราธิวาสประมาณวันที่ 21 ตุลาคมจะมีฝนเหลือเพียงเล็กน้อยร้อยละประมาณ 20 ของพื้นที่ทั้งปัตตานีและนราธิวาสวันที่ 21 ฝนค่อนข้างน้อยค่ะริมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นถูกพายุเหนี่ยวนำลงมาปกคลุมที่เวียดนามสปป.ลาวและประเทศไทยในช่วงที่พายุเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งใกล้กับเกาะไหหลำและชายฝั่งประเทศเวียดนามในวันพรุ่งนี้วันที่ 22 ตุลาคมตอนบนของไทยคือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะเย็นมีลมพัดแรงจากการเหนี่ยวนำของพายุนั่นเองค่ะ 23 ตุลาคมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ช่วงเช้า ด้านหน้าของพายุเฟิงเฉินที่เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามจะส่งผลให้มีลมพัดทวนเข็มนาฬิกามีฝนเกิดขึ้นที่โพชัยโพนทองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด เสรภูมิจังหาร จังหวัดมหาสารคามนาเชือกวาปีปทุมพยัคฆภูมิพิสัยทั้งร้อยเอ็ดมหาสารคามจะมีฝนเล็กน้อยส่วนที่ยโสธรอาจมีฝนตกหนักบางแห่งอำเภอเมืองคำเขื่อนแก้วมหาชนะชัยและค้อวัง จังหวัดศรีสะเกษศิลาลาดบึงบูรยางชุมน้อยมีโอกาสเกิดฝนค่ะจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอม่วง30ตระการพืชผลเหล่าเสือโก้กดอนมดแดงอำเภอพิบูลมังสาหารเดชอุดมนาเยีย 23 ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำมีฝนเข้ามาปกคลุมเพราะอยู่ด้านหน้าของพายุเฟิงเฉินและอาจมีฝนในช่วงดึกของวันที่ 23 ที่จังหวัดสกลนครนครพนมและจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ 23-24 อาจมีฝนตกหนักบางแห่งเพราะอยู่ด้านหน้าของพายุบริเวณประเทศไทยจะได้รับความชื้นจากพายุเฟิงเฉินช่วง 23-24 จึงมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมกับลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมในช่วงวันที่ 24 ไปจนถึง 29 ตุลาคมบริเวณภาคใต้ยังมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องวันนี้ฝนตกหนักถึงหนักมากเกือบทุกจังหวัดตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงนราธิวาสขอให้พี่น้องบริเวณภาคใต้เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองฝนตกอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในเขตเมืองอาจรอการระบายน้ำค่ะ 21 ไปจนถึง 24 ตุลาคมภาคใต้ยังมีฝนตกต่อเนื่อง ส่วนวันที่ 23-24 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกจากอิทธิพลของพายุเฟิงเฉิน 25 ตุลาคมเป็นต้นไปเริ่มมีลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมระยะแรกจะมีแนวปะทะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นมหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์นครราชสีมาเตรียมรับมือส่วนภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอากาศจะเย็นลงอุณหภูมิจะลดลงช่วงปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนดูแลสุขภาพกันด้วยและบางช่วงในต้นเดือนพฤศจิกายนจะมีแนวปะทะอากาศเมื่อมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมส่วนช่วงกลางวันมีอากาศร้อนอบอ้าวเป็นร้อนชื้นจะทำให้เกิดแนวปะทะอากาศมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ